สวัสดีครับ วันนี้ก็มาดูกันเรื่องของการแจ้งย้ายที่อยู่ของบุคคล ที่ไม่มีสถานะ ทางทะเบียนนะครับ ว่าการย้ายเนี่ยดำเนินการยังไงได้บ้างนะครับ กรณีเนี้ยก็จะมีหนังสือเวียนของสำนักทะเบียนกลางนะครับ ก็แจ้งแนวทางปฏิบัติไว้นะครับ กรณีการแจ้งย้ายที่อยู่นะครับของบุคคลที่ไม่มีสถานะทางทะเบียนนะครับ กรณีบุคคล กลุ่มเป้าหมายตามยุทธศาสตร์นะครับ การจัดการปัญหาสถานะและสิทธิของบุคคลตามมติ คณะรัฐมนตรีนะครับเมื่อ 18 มกราคม 2548 นะครับ ก็หนังสือสั่งการฉบับนี้ก็จะมีอยู่ด้วยกัน2หน้านะครับโดยมีสาระสำคัญนะครับ ซักซ้อม แนวทางเกี่ยวกับการแจ้งการย้ายที่อยู่ ของกลุ่มบุคคลดังกล่าวนะครับ ที่เป็นบุคคลไม่มีสถานะทางทะเบียนที่เป็นกลุ่มเป้าหมายตาม มติ ตามยุทธศาสตร์นะครับตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อปี 2548 นะครับ โดยมีสาระสำคัญดังนี้ก็คือ1นะครับการแจ้งย้ายที่อยู่โดยใช้วิธีการแจ้งย้ายปกติก็คือย้ายออกแล้วก็ มาย้ายเข้านะครับ ตามประกาศกระทรวงมหาดไทยเนี่ยได้เห็นชอบให้ บุคคลที่ไม่มีสถานะทางทะเบียนนะครับ กลุ่มเป้าหมายตามยุทธศาสตร์เนี่ยนะครับ สามารถแจ้งย้ายที่อยู่ได้นะครับ โดยอาศัยระเบียบสำนักทะเบียนกลางว่าด้วยการจัดทำทะเบียนประวัติบุคคลที่ไม่มีสถานะทางทะเบียนนะครับ ปีพ.ศ. 2562 ข้อ 15 นะครับ ให้สามารถแจ้งย้ายที่อยู่แบบปกติได้นะครับกรณีที่ 2 คือการแจ้งย้ายที่อยู่โดยวิธีการ แจ้งย้ายปลายทางนะครับ ก็คือมาที่ที่อยู่ปลายทางแล้วก็แจ้งย้ายนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็สามารถดำเนินการได้โดยอาศัยระเบียบสำนักทะเบียนกลางว่าด้วยการ จัดทำทะเบียนประวัติบุคคลไม่มีสถานะทางทะเบียนข้อ 15 นะครับ ก็คือข้อเดียวกันเนี่ยแหละครับ โดยกรณีเนี่ยนะครับ ผู้อำนวยการทะเบียนกลางเนี่ยก็ได้อนุญาตนะครับให้ดำเนินการย้ายปลายทางได้ในกรณีมีเหตุจำเป็น ดังนี้นะครับ ก็คือ 1. เกิดโรคติดต่ออันตรายตามประกาศกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ซึ่ง ที่มีก็คือขณะนี้นะก็จะเป็นโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนานะครับ กรณีที่ 2 คือ กรณีที่เกิดสาธารณภัยนะครับ ตามประกาศเขตพื้นที่ประสบ สาธารณภัยนะครับ ซึ่งประกาศตามกฎหมายว่าด้วยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับ เช่นอุทกภัย วาตภัยนะครับ กรณีที่ 3 กรณีที่เป็นบุคคลต้องคำพิพากษาให้จำคุกนะครับ หรือกรณีต้องปฏิบัติตามหมายศาลหรือคำสั่งของเจ้าพนักงานตามกฎหมายนะครับ กรณีที่ 4 คือมีการเจ็บป่วยฉุกเฉินนะครับ หรือเหตุจำเป็นอันเนื่องมาจาก อาการเจ็บป่วยนะครับ เช่นเป็นผู้ป่วยติดเตียงนะครับ กรณีที่ 5 นะครับ มีความจำเป็นต้องดูแลคนในครอบครัวนะครับ ที่ป่วยหรือไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้นะครับ กรณีที่ 6 กรณีมีเหตุจำเป็นอื่นนะครับก็คือเหตุหลักๆเนี่ยก็คือตาม 1-5 นะครับโดยจะมีเหตุที่6เนี่ยนะครับก็คือเป็นเหตุจำเป็นอื่นๆเนี่ยก็จะเป็น กรณี ที่นะครับยังไม่อาจกำหนดไว้ได้ในทันทีนะครับกรณีนี้ก็จะให้นายทะเบียนอำเภอนะครับนายทะเบียนท้องถิ่นเนี่ย ตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วก็พิจารณาถึงเหตุผลความจำเป็นนะครับตามที่ผู้ร้องกล่าวอ้างนะครับแล้วนะครับก็รายงานผู้อำนวยการทะเบียนกลางเนี่ยเพื่อวินิจฉัยสั่งการในกรณีเหตุจำเป็นอื่นนี้นะครับ โดยกรณีจำเป็นดังกล่าวที่กล่าวมาข้างต้นทั้งหมดเนี่ยนะครับ ก็ให้นายทะเบียนนะครับอำเภอในทะเบียนท้องถิ่นเนี่ยหรือผู้ที่ได้รับมอบอำนาจเนี่ยเป็นผู้พิจารณาการแจ้งย้ายปลายทางกรณีมีเหตุจำเป็นดังกล่าวนะครับ นอกจากนี้นะครับการย้ายที่อยู่ของบุคคลดังกล่าวเนี่ยนะครับ ก็ให้ถือว่านะครับเป็นการเปลี่ยนแปลงหรือย้ายภูมิลำเนาเขตพื้นที่ควบคุมคนต่างด้าวนะครับตามข้อ 4 วรรคท้ายเนี่ยของประกาศกระทรวงมหาดไทยเรื่องการกำหนดเขตพื้นที่ควบคุมและ การอนุญาตให้คนต่างด้าวบางจำพวกที่เข้ามาอยู่ในราชอาณาจักรเนี่ยเป็นการชั่วคราว ออกนอกเขตพื้นที่ควบคุมลงวันที่ 15 มิถุนายน 2559 ด้วยนะครับก็ถือว่าให้เป็นการเปลี่ยนแปลงหรือย้ายภูมิลำเนา เขตพื้นที่ควบคุม ตามประกาศกระทรวงมหาดไทยดังกล่าวด้วย ครับ ในเรื่องการย้ายของบุคคลไม่มีสถานะทางทะเบียนกลุ่มเป้าหมายตามยุทธศาสตร์นะครับก็มีเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ